แฉคลิปเซ็กโฟนวีรกรรมฉาวทิดแย้มตบะแตกโดนสาวคนสนิทอัดคลิปแบล็กเมลสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ตำรวจเผยคดีทุจริตยักยอกเงินวัดไร่ขิงไม่หมูพยานบุคคลกลับคำให้การไม่ให้ความร่วมมือเชื่อทิดแย้มสีกาเก็นโบรกเกอร์สาวหัวใสจัดฉากพยานหลักฐานวันเข้าตรวจค้นเพื่อเบี่ยงเบนคดีจากการเล่นพนันเป็นกู้ยืมเงินปูทางตั้งหลักสู้คดีด้านเจ้าหน้าที่ไม่หนักใจหลักฐานแน่น statement โอนเงินเชื่อมโยงชัดจากวัดถึงปลายทางเว็บพนันแฉคลิปสัมพันธ์ฉาว อีกหนึ่งปัจจัยทำหลวงพ่อตบะแตกหลังโบรกเกอร์สาวนำมาแบล็กเมลข่มขู่รีดเงินก่อนเรียกมาเจรจาไกล่เกลี่ย พลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วรองผบชก.กล่าวถึงความคืบหน้าคดียักยอกเงินวัดไร่ขิงว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า10คนรวมทั้งนางสาวเตยเจ้าของร้านกาแฟที่อดีตเจ้าอาวาสลงทุนเปิดร้านให้และแฟนหนุ่มที่เป็นทหารมีชื่อเป็นเจ้าของรถทุกคันในวัดจากการสอบปากคำนางสาวเตยและแฟนหนุ่มเบื้องต้นยังไม่ได้ให้การอะไรมากแต่คาดว่าทั้งสองคนนี้น่าจะกุมความลับเรื่องเงินทั้งหมดของวัดไว้อย่างไรก็ตามชุดสืบสวนสอบสวนและคณะทำงานจะเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่วัดไร่ขิงอีกครั้งเพื่อสืบหาข้อเท็จจริงในบางประเด็นที่ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยขณะที่ในส่วนของนางสาวเตยและแฟนหนุ่มหลังจากนี้อาจต้องเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งด้วยเช่นกัน พนักงานสอบสวนยังคงเดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานเส้นทางการเงินสอบปากคำพยานและผู้ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีวัดไร่ขิงจำนวนหลายบัญชีทยอยเข้ามาสอบปากคำโดยตั้งศูนย์ปฏิบัติงานที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจากข้อมูลการสอบสวนปัจจุบันพบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินระหว่างนายแย้มกับนางสาวอรัญญาวรรณหรือสีกาเก็นหลายช่องทางในช่วงปี 2563 ถึงปี 2567 รวมเป็นเงินกว่า 300 ล้านบาทแยกออกเป็นบัญชีส่วนตัวของอดีตพระแย้มโอนเงินให้นางสาวอรัญญาวรรณในช่วงปี 2566 รวมกัน 80 ล้านบาทและใช้บัญชีของอดีตพระเอกพจน์หรือนายเอกพจน์โอนเงินและตระเวนนำเงินสดไปฝากตู้ธนาคารต่างๆให้นางสาวอรัญญาวรรณหลายรายการรวมแล้วกว่า 200 ล้านบาทนอกจากนี้ยังพบว่ามีชื่อบัญชีบุคคลอื่นอีกหนึ่งบัญชีโอนเงินให้นางสาวอรัญญาวรรณอีก 60 ล้านบาท ส่วนการตรวจสอบบัญชีภายในวัดไร่ขิงพบมีมากกว่า 20 บัญชีซึ่งเป็นรูปแบบการเปิดบัญชีเฉพาะกิจเช่นเปิดโอนเงินสำหรับเช่าบูชาพระเครื่องและกิจกรรมต่างๆของวัดและบัญชีของมูลนิธิภายในวัดไร่ขิง 3 บัญชีในจำนวนที่กล่าวมาเบื้องต้นมี 7 บัญชีที่พนักงานสอบสวนใช้กล่าวหานายแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงในการยักยอกเงินวัดและยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอีกหลายบัญชี ส่วนกรณีการสอบปากคำอดีตทหารเรือที่เป็นลูกศิษย์คนสนิทของนายแย้ม อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง มีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถยนต์ที่นายแย้มใช้ขณะเป็นเจ้าอาวาสจำนวนหลายคัน ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าเงินที่นำมาซื้อรถยนต์เป็นเงินจากส่วนไหน ถ้าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด ก็จะต้องดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วย แต่ขณะนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการนำกำลังเข้าตรวจค้นวัดไร่ขิง และสถานที่ต่างๆ รวมถึงเชิญตัวพระลูกวัด และบุคคลใกล้ชิดต่างๆ ของอดีตเจ้าอาวาสมาสอบปากคำในฐานะพยาน เพื่อสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม พบว่าพยานบุคคลบางรายยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือ หรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่มากนัก จะยอมตอบคำถามก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่นำหลักฐานข้อเท็จจริงมากางให้ดูต่อหน้า จนไม่อาจเลี่ยงตอบได้ แม้ในขณะพูดคุยซักถามข้อเท็จจริง พยานบางรายจะยอมรับว่าอดีตเจ้าอาวาสเคยใช้ให้ไปเบิกถอนเงินของวัดออกมาเป็นเงินสด แล้วนำไปฝากตู้อัตโนมัติ โอนต่อไปยังบัญชีธนาคารของนางสาวอรัญญาวรรณเพื่อเล่นพนันจริง แต่สุดท้ายเมื่อเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำที่จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการ พยานบุคคลบางรายกลับเปลี่ยนคำให้การอ้างว่าอดีตเจ้าอาวาสไม่ได้เล่นพนันออนไลน์แต่อย่างใด เงินที่โอนไปให้นางสาวอรัญญาวรรณเป็นเพียงการกู้ยืมเงินเท่านั้น นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าวัตถุพยานหลักฐานบางส่วน มีลักษณะคล้ายกับถูกจัดวางหรือจัดเตรียมไว้เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจยึด โดยเฉพาะหลักฐานเกี่ยวกับเอกสารสัญญาการกู้ยืมเงินของนางสาวอรัญญาวรรณกับมูลนิธิวัด รวมไปถึงเอกสารหลักฐานสลิปโอนเงินบางส่วน คล้ายต้องการเบี่ยงเบนแนวโน้มทิศทางคดี ให้มุ่งไปในทำนองว่าเงินที่ให้นางสาวอรัญญาวรรณไปนั้นเป็นการกู้ยืม ไม่ใช่นำไปเล่นพนันออนไลน์ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองรายที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าการพยายามเบี่ยงเบนประเด็นจากเล่นพนันออนไลน์ไปเป็นการกู้ยืมเงิน จะไม่ช่วยทำให้ทั้งคู่พ้นจากความผิดในทางคดี เพราะสุดท้ายการนำเงินวัดออกไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือใช้ส่วนตัวก็ยังถือเป็นความผิด แต่การเบี่ยงเบนทิศทางคดีให้เป็นไปในแนวทางดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีมองว่าเป็นการปูทางเพื่อตั้งหลักวางแนวทางต่อสู้คดีให้ง่ายขึ้นในภายหลัง สอดคล้องกับข้อมูลสืบสวนที่พบว่าก่อนหน้านี้ในขณะที่นางสาวอรัญญาวรรณถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีพัวพันรับผลประโยชน์จากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ LA Galaxy 911 เมื่อช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมา เจ้าตัวเองก็พยายามต่อสู้คดี ด้วยการอ้างว่าตัวเองเป็นเพียงลูกค้าหรือผู้เล่นพนันเท่านั้น ไม่ใช่นายหน้าหรือโบรกเกอร์รับแทงพนันแต่อย่างใด ส่วนเงินจำนวนมากที่มีคนโอนเข้ามา อ้างว่าเป็นเงินที่กู้ยืมมาลงทุนธุรกิจ จึงทำให้มองว่าการกระทำดังกล่าวก็เพื่อต้องการเปลี่ยนข้อหาจากผู้จัดให้มีการเล่นพนันไปเป็นผู้ร่วมเล่นพนันแทน เพื่อให้ได้รับโทษน้อยลง รวมถึงได้รับทรัพย์สินต่างๆ มูลค่ารวมหลายสิบล้านบาทที่ถูกอายัดไปกลับคืนมา สอดคล้องกับช่วงเวลาเดียวกันที่นายแย้มอดีตเจ้าอาวาสทราบข่าวว่านางสาวอรัญญวรรณถูกตำรวจจับกุมก็รีบสั่งการให้นายเอกพจน์หรืออดีตพระเอกพจน์พระลูกวัดคนสนิทลาสิกขาจากความเป็นพระแล้วหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้มีการสืบสาวตรวจสอบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินถึงตนเองเนื่องจากนายแย้มเคยสั่งให้นำเงินโอนไปเล่นพนันผ่านนางสาวอรัญญวรรณหลายครั้งแต่กระนั้นเองทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดียักยอกเงินวัดของตำรวจสอบสวนกลางเองก็ไม่ได้หนักใจหรือเป็นกังวลและยังคงเชื่อว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการเล่นพนันออนไลน์ของนางสาวอรัญญวรรณอย่างแน่นอนเพียงแต่เจ้าตัวไม่ได้เป็นคนแทงพนันด้วยตัวเองเนื่องจากมีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินเป็นข้อมูล statement ธนาคารที่มีการระบุยอดเงินช่วงเวลาที่โอนเงินตั้งแต่เริ่มโอนเงินจากบัญชีธนาคารวัดเข้าสู่บัญชีธนาคารส่วนตัวของนายแย้มแล้วโอนไปยังบัญชีธนาคารของนางสาวอรัญญวรรณก่อนจะโอนต่อไปยังบัญชีเครือข่ายเว็บพนันช่วงไทม์ไลน์ไล่เลี่ยและมีเงินจำนวนสอดคล้องกันถึง 11 ครั้งรวมเป็นเงินกว่า 15 ล้านบาทเมื่อพิจารณาควบคู่กับวัตถุพยานอื่นๆจำพวกคลิปเสียงที่มีการบันทึกการสนทนาพูดคุยในลักษณะทวงถามเงินติดค้างค่าแทงพนันและคำให้การของพยานบุคคลบางรายที่ยอมรับว่าเคยได้ยินอดีตเจ้าอาวาสรายนี้พูดคุยเรื่องผลได้เสียจากการแทงพนันจึงทำให้เชื่อว่านายแย้มน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นพนันอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีดังกล่าวเองก็ไม่ได้มองว่าการติดพนันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้นายแย้มยักยอกเงินวัดจำนวนมหาศาลดังกล่าวหากแต่ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของนายแย้มกับนางสาวอรัญญวรรณหลังแนวทางสืบสวนพบว่าทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมาตั้งแต่ปี 2563 และไม่ได้มีการพูดคุยกันเพียงเฉพาะเรื่องแทงพนันเท่านั้นหากแต่ยังมีการพูดคุยในลักษณะลามกอนาจารหรือ sex phone ผ่านวิดีโอคอลอยู่บ่อยครั้งกระทั่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเรื่องดังกล่าวได้แดงขึ้นเมื่อนางสาวอรัญญวรรณโทรศัพท์มาขอเงินจำนวนมากจากนายแย้มอ้างว่าจะนำไปใช้หนี้จากการลงทุนเปิดร้านที่ตลาดแห่งหนึ่งเป็นการด่วนเพราะโทรศัพท์มือถือได้ถูกเจ้าหนี้ยึดไว้หากไม่รีบนำเงินไปจ่ายเจ้าหนี้เพื่อไถ่ถอนโทรศัพท์กลับคืนเสี่ยงต่อการที่ข้อมูลความลับเรื่องคลิปฉาวที่เคยแอบบันทึกไว้ในเครื่องจะถูกพบโดยบุคคลภายนอกจึงทำให้นายแย้มเกิดความโมโหและเป็นกังวลนำเรื่องไปปรึกษาลูกศิษย์และพระลูกวัดคนสนิทก่อนจะเรียกตัวนางสาวอรัญญวรรณมาสอบถามจนทราบข้อเท็จจริงว่าไม่ได้มีการติดหนี้เจ้าของตลาดจนถูกยึดโทรศัพท์มือถือแต่อย่างใดที่ทำไปเพียงเพราะต้องการเงินแต่เพื่อป้องกันไม่ให้นางสาวอรัญญวรรณนำเรื่องคลิปฉาวมาข่มขู่เรียกเงินจากนายแย้มอีกทางกลุ่มลูกศิษย์และพระคนสนิทจึงให้นางสาวอรัญญวรรณนำโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าวมาทุบทำลายทิ้งต่อหน้าและขอให้ยุติเรื่องราวความสัมพันธ์ทั้งหมดลงแต่ทว่านางสาวอรัญญวรรณหรือสีกาเก็นได้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนจะทำการทุบโทรศัพท์ตามคำสั่งของทิดแย้มตนได้ทำการ backup ข้อมูลไปไว้ในมือถืออีกเครื่องหนึ่งก่อนแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ